คุณเป็นคนที่มีความลับในใจหรือเปล่า ความลับที่ไม่สามารถบอกกับใครได้ ความลับที่คุณไม่อยากจะพูดถึงมันอีก และอยากจะลืมมันไปเสียที สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Spoiler Alert และวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงบุคคลคนหนึ่งที่มีความหลังเป็นความลับ และก็ไม่อยากที่จะให้ใครนั้นรับรู้ และเรื่องราวของคนคนนี้จะเป็นเช่นไรนั้น ติดตามได้ใน 10 by 10 ห้องทวงแค้น ก็ต้องขอเตือนกันตามประเพณีนะครับ สปอยแบบสับแหลกแตกเป็นชิ้นๆ ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคลิปที่มีเนื้อหาสปอยหนัง หรือว่าอยากจะหาตัวหนังมาดูเองก่อน ผมก็แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อน แล้วค่อยกลับมาในวันที่ดูหนังแล้วก็ได้นะครับ และก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ผมก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 19 ไลค์ กด subscribe และกดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องราวเริ่มต้นมาด้วยการใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคนนี้มีชื่อว่าเคทีและเคทีก็ได้ใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติของเธอเหมือนกับวันอื่นๆ แต่เธอกลับหารู้ไม่ว่า เธอนั้นกำลังถูกจับตามองโดยชายปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งชายปริศนาคนนี้นั้นได้จับตามองเธออยู่ตลอดเวลา เขาตามเธอไปจนถึงสถานที่ที่เธอไปเรียนโยคะ เมื่อเคที่เดินเข้าไปเรียนโยคะ ชายปริศนาคนนั้นก็ได้นั่งรออยู่ในรถ เขานั่งรอจนถึงจังหวะที่เคที่เดินออกมาและจะกลับมาขึ้นรถของเธอ ชายปริศนาคนนั้นก็ได้แอบเข้ามาทางด้านหลังของเคที่และได้ใช้ถุงพลาสติกครอบหัวเธอไว้เพื่อที่จะลักพาตัว แต่เธอก็ดิ้นจนหลุดออกมาได้ เคที่พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็โชคร้ายเพราะไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลย ชายคนนั้นจับเธอปิดปากและมัดมือมัดเท้าของเธอก่อนที่จะเอาตัวเธอไปไว้ที่ท้ายรถเก๋งของเขา หลังจากนั้นเขาก็ได้ขับรถพาเธอไปที่บ้านส่วนตัวของเขา ซึ่งมันอยู่ห่างจากตัวเมืองมาก เมื่อมาถึงที่บ้านประตูโรงจอดรถของเขากลับเสียทำให้เขาต้องเอาไม้มาค้ำเอาไว้ เมื่อจอดรถเสร็จเขาก็ได้ลากเอาเธอออกจากรถแล้วเธอไปเก็บไว้ในห้องลับในบ้านของเขาเอง ซึ่งเป็นห้องลับที่อยู่หลังกำแพงอีกที ชายปริศนาคนนี้เดินออกไปจากห้อง เขาไปอบขนม ไปเก็บของในรถ และไม่นานเขาก็เดินกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งหนึ่ง เขาเข้ามาบอกกับเคทีว่าห้องนี้เป็นห้องเก็บเสียง ไม่มีประโยชน์ที่จะตะโกนออกมา เพราะว่าไม่มีทางที่เสียงจะหลุดออกไปได้เลย เขาบอกกับเธออีกว่า เขาจะแกะเทปที่ปิดปากเธอไว้ให้ แต่เธอต้องบอกชื่อของเธอมา เคทีก็พยักหน้ารับ และเมื่อชายปริศนาคนนั้นแกะเทปออก เคทีก็ตะโกนจนสุดเสียงเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ ชายปริศนาคนนั้นถึงกับต้องทำหน้าเซ็งและเดินออกไปจากห้องทันที ทิ้งเธอที่ตะโกนเสียงดังเอาไว้แบบนั้นในห้อง เธอกระเสือกกระสนอยู่ในห้องมืดๆ ตะโกนจนหมดแรง พยายามดิ้นและกระแทกกับกำแพง เคที่เหลือบไปเห็นแสงสว่างบนหัวของเธอ ซึ่งมันเหมือนจะเป็นช่องลม เธอพยายามเปล่งเสียงใส่ช่องนั้น ให้ใครก็ได้สนใจและได้ยินเสียงของเธอ แต่มันกลับไม่ได้ผลเลยสักนิด เพราะมันไม่มีใครเลย นอกจากบ้านของผู้ชายคนนี้ ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในป่า และไม่มีเพื่อนบ้านแม้แต่คนเดียว ชายปริศนาคนที่จับตัวเคที่มานั้น เขาได้เดินไปเปิดทีวีเพื่อดูข่าวเกี่ยวกับคดีอะไรสักอย่าง และเขาก็ได้ไปเตรียมปืนใส่กระสุนไว้พร้อมยิง แต่กระสุนนั้นหายไปหนึ่งลูก ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้เขาตระหนกใจแต่อย่างไร ผู้ชายคนนั้นกลับไปหาเคที่ที่ห้อง พร้อมกับปืนที่เขาเตรียมเอาไว้ เขาบอกกับเธอว่าถ้าจะตะโกน เขาจะออกไป แต่ถ้าเธอไม่ตะโกนแล้วมาคุยกัน เรื่องก็จะจบเร็ว เธอยืนเงียบไปสักพัก ขอร้องให้เขาไม่แตะต้องเธอ และยังบอกอีกว่าเธอมีเงินอยู่ 50,000 เหรียญในธนาคาร เธอจะเอาให้เขา และขอให้เขาปล่อยตัวเธอไปชายคนนั้นบอกกับเธอว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินของเธอเขาบอกว่าเขาต้องการอยากจะรู้ชื่อของเธอเคที่ตอบเขาไปด้วยความกลัวว่าเธอชื่อว่าเคที่โนแลนเมื่อชายคนนั้นได้ยินคำตอบเขาก็ส่ายหน้าและก็เดินออกจากห้องไปด้วยความไม่พอใจเขาไปข้างนอกค้นกระเป๋าของเธอเพื่อหาอะไรสักอย่างและก็ได้กลับไปเปิดข่าวฟังอีกครั้งหนึ่งตัดภาพมาที่ห้องลับเคที่พยายามที่จะดิ้นให้หลุดจากเชือกที่มัดมือมัดเท้าของเธออยู่ด้วยความที่เธอไปเรียนโยคะมาเธอก็สามารถย้ายมือที่โดนมัดอยู่ข้างหลังมาไว้ข้างหน้าได้ไม่นานนักชายคนนั้นก็กลับมาเปิดประตูอีกครั้งเพื่อที่จะเข้าไปคุยกับเธอเมื่อเปิดประตูมาครั้งนี้เคที่ก็ได้ใช้มือที่มัดอยู่สองข้างที่เธอย้ายจากข้างหลังมาไว้ข้างหน้าฟาดไปที่หน้าของเขาสองทีพร้อมกับชกไปที่ท้องทำให้ชายคนนั้นล้มลงไปเคที่พยายามที่จะเอาตัวเองออกจากห้องแต่ก็โดนจับขาเอาไว้ได้แต่เธอก็ได้เอาเท้าถีบเข้าไปที่หน้าของชายคนนั้นแล้วก็ยังเอากระถางดอกไม้ที่เธอเหลือบไปเห็นมาพอดีเอามาตีหัวเขาอีกทีทำให้ชายปริศนาคนนั้นมึนไปสักพักเธอพยายามกระเสือกกระสนเข้าไปอีกห้องพยายามที่จะใช้โทรศัพท์บ้านเพื่อที่เธอจะโทรหาตำรวจแต่ชายคนนั้นก็เดินตามมาแล้วก็ได้เอาปืนยิงฐานโทรศัพท์ทิ้งเธอได้แต่พยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็แน่นอนว่าไม่มีใครได้ยินและไม่มีใครเห็นเพราะบ้านนี้มันอยู่ในป่าและก็เป็นบ้านส่วนตัวและก็ไม่มีเพื่อนบ้านเลยสักคนเดียวเคที่แกล้งทำเป็นก้มลงไปที่โต๊ะเพื่อที่จะขอร้องให้เขาปล่อยและก็ร้องขอชีวิตแต่เธอก็ได้หยิบเอาอะไรสักอย่างที่วางอยู่ตรงนั้นพอดีฟาดไปที่หน้าของชายคนนั้นเต็มๆจนเขานอนนิ่งไปเธอเหลือบไปเห็นกระเป๋าของเธอและพยายามที่จะเดินไปเพื่อที่จะหาโทรศัพท์มือถือของเธอแต่เมื่อเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะติดต่อใครสักคนโทรศัพท์กลับไม่มีสัญญาณซะงั้นเธอได้เก็บโทรศัพท์เอาไว้กับตัวก่อนที่จะวิ่งมาหามีดเพื่อที่จะเอามาตัดสิ่งที่มัดขาเธอไว้อยู่พอตัดได้แล้วเคที่ก็พยายามที่จะวิ่งไปเปิดประตูเพื่อหนีไปแต่ว่าเธอนั้นเปิดประตูไม่ได้ทำได้เพียงแค่ตะโกนขอความช่วยเหลืออีกครั้งชายปริศนาคนนั้นได้ลุกขึ้นมาเห็นว่าเธอนั้นไปไหนไม่ได้เขาก็เลยถามเธอว่าเธอจะหนีไปไหนเคที่ที่อยู่ในความกลัวก็ได้แต่ถามว่าเขารู้จักเธอได้อย่างไรและรู้ได้ไงว่าเธอทำงานอะไรพร้อมกับบอกให้เขาถอยไปอย่าเข้ามาใกล้เพราะว่าเธอมีมีดอยู่ในมือเขาตอบเธอว่าเขารู้ว่าเธอเป็นคนขายดอกไม้และแทนที่ที่ชายคนนั้นจะกระวนกระวายใจเขากลับชวนเธอมานั่งทานอาหารด้วยกันแถมยังบอกอีกว่ากินตอนร้อนๆเนี่ยมันอร่อยกว่านะแล้วก็จะได้ทำความรู้จักกันไปด้วยเลยชายปริศนาคนนั้นถามเธออีกครั้งว่าเธอชื่ออะไรเธอก็ยังให้คำตอบเดิมกับเขาว่าเธอนั้นชื่อเคที่โนแลนชายคนนั้นส่ายหัวเหมือนจะไม่พอใจแต่ก็ได้นั่งทานอาหารต่อไปเคที่ถามเขาคืนว่าเขานั้นเป็นใครผู้ชายคนนั้นก็ได้เคาะไปที่ปืนเบาๆแล้วก็ตอบเธอว่าเขาก็เป็นแค่ผู้ชายที่มีปืนและเขายังบอกอีกว่าปืนน่ะมันชนะมีดได้นะฉะนั้นก็มานั่งลงและกินข้าวด้วยกันดีๆดีกว่าเคที่มานั่งลงต่อหน้าเขาที่กำลังนั่งกินอาหารอยู่อย่างอร่อยเธอก็ได้แต่ถือมีดเอาไว้ในมือและฟังที่ชายคนนั้นพูดเขาถามเธออีกครั้งว่าเธอชื่ออะไรเพื่อที่จะได้คุยกันสักทีเธอก็ยังให้คำตอบเดิมก็คือเคที่โนแลนรอบนี้ชายปริศนาคนนั้นถึงกับโมโหและโยนจานที่มีอาหารอยู่ใส่หน้าเธอพร้อมกับจะหยิบปืนขึ้นมายิงเธอแต่เธอก็ได้ปัดมือของเขาทำให้ปืนหล่นไป เคที่ใช้มีดของเธอฟันไปที่ชายคนนั้น แต่เขาก็หลบได้ และทั้งสองคนก็ได้เริ่มต่อสู้กัน ชายคนนั้นผลักตัวเคที่ไปติดกับโต๊ะทำให้มีดของเธอหลุดออกจากมือไป แต่ถึงไม่มีมีดแล้ว เธอก็ยังพยายามที่จะใช้ฟันกัดไปที่ไหล่ซ้ายของชายคนนั้น และใช้จังหวะที่เขาเสียหลักเอาเชือกที่มัดมือทั้งสองของเธอไปรัดคอของชายคนนั้นไว้ จนดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มอ่อนแรงลง เคที่ได้ปล่อยมือออกจากคอเขาและได้พยายามคลานหนีไป แต่ชายคนนั้นกลับลุกขึ้นมาจับขาเธอและต่อยเข้าไปที่หน้าทำให้เธอนั้นหมดสติไปเลย เขาเดินไปหยิบปืนก่อนที่จะพยายามลากตัวเธอกลับเข้าไปที่ห้อง และในเวลานั้นเองก็ได้มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาหาเขาที่บ้าน ชายปริศนาคนนั้นได้รีบเอาตัวเคที่ไว้ในห้องลับ และก็ได้เดินกลับมาที่ห้องเดิม แต่ในตอนนั้นเองคนที่เข้ามาหาเขาก็ได้เดินเข้ามาในบ้านซะแล้ว เธอคนนี้มีชื่อว่าอลอนดรา ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นแม่เลี้ยงเด็กของลูกของชายปริศนาคนนี้ และเราก็ได้รู้ชื่อของชายคนนี้ผ่านการสนทนา ผู้ชายปริศนาคนนี้มีชื่อว่าลูอิส ลอนดราเห็นถึงความผิดปกติของบ้าน เพราะว่ามีจานที่แตกอยู่บนพื้น และบ้านก็ดูเละเทะมาก และเธอก็ได้ถามลูอิสว่าเกิดอะไรขึ้น ลูอิสตอบเธอไปว่ามันก็แค่อุบัติเหตุนิดหน่อย ก่อนที่จะขอร้องให้เธอกลับบ้านไปก่อน ลอนดราก็ได้กลับบ้านไปด้วยความงงงวย และก็ได้บอกว่าจะมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่อลอนดรากลับไป ลูอิสได้รีบเก็บกวาดของและทำความสะอาดทุกอย่างในบ้าน ก่อนที่จะถือมีดเข้ามาหาเคที่ที่กำลังได้สติกลับมา เขาก็ได้เข้ามาทำแผลให้เธอ ก่อนที่จะไปอาบน้ำและทำแผลให้ตัวเอง ในตอนนี้นั้นเคทีได้ถูกจับมัดมือมัดเท้าอีกครั้งหนึ่ง เธอพยายามที่จะเอามือถือที่เธอซ่อนเอาไว้ออกมา เพื่อที่จะโทรเรียกตำรวจเข้ามาช่วยเธอ แต่เธอก็ทำไม่ได้ เพราะว่าในห้องนั้นก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อีกเหมือนกัน ในตอนที่เธอกำลังหมดหวังอยู่นั้น เคที่ก็ได้เหลือบไปเห็นกระเบื้องที่แตกไปนิดหนึ่ง แล้วก็เหมือนว่าเธอจะคิดอะไรออก แล้วก็ได้พยายามแกะเอาเศษกระเบื้องอันนั้น แต่ก็แกะไม่ได้สักที ตัดไปที่สถานการณ์นอกห้องลับ ลูอิสได้เอาอาหารที่เคที่ไม่ได้กิน ไปนั่งกินต่อและดูข่าว ดูเหมือนว่าข่าวที่เขาดูนั้นไม่ใช่ข่าวสดแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเทปข่าวที่เขาเปิดวนไปวนมาอยู่หลายครั้ง ซึ่งข่าวนั้นเป็นข่าวเกี่ยวกับการตายของคน 3 คนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าโรงพยาบาล All Angel Charleston ซึ่งผลตรวจสอบพบว่า 1 ใน 3 คนนั้นเสียชีวิตเพราะว่าไตวาย และอีก2คนที่เหลือเสียชีวิตเพราะสารพิษ และครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้พยายามหาหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตาย เพราะว่าครอบครัวนั้นคิดว่าผู้ตายนั้นโดนวางยาพิษ แต่ว่าเคสก็ถูกปิดเนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ และสารพิษที่ตรวจพบก็ไม่ใช่สาเหตุการตายของทั้ง 3 คนอีกด้วย ตัดภาพกลับมาที่ห้องลับ ลุยส์ได้กลับมาหาเคที ในครั้งนี้เขาได้เอาเก้าอี้เหล็กเข้ามา แล้วเริ่มถามคำถามอีกครั้ง สอบประวัติของเธอ ทั้งชื่อ วันเกิด สถานศึกษา สาขาที่เรียน อาชีพพ่อกับแม่ เคทีก็ได้ตอบคำถามทั้งหมดของเขาไป ลุยส์บอกกับเธอว่าเขาเฝ้าดูเธออยู่ และบอกเธอว่าทุกคำตอบที่เขาได้จากเธอนั้นเป็นคำโกหกทั้งหมด และได้เริ่มถามคำถามเดิมอีกครั้งว่าเธอเกิดที่ไหน ซึ่งคำตอบเดิมของเธอก็คือแคลิฟอร์เนีย และเธอก็ยังยืนยันคำตอบของเธออยู่ตลอดเวลา จนลุยส์เริ่มจะทนไม่ไหว เขาได้ใช้ปืนยิงไปที่กำแพงข้างๆของเคทีและบอกว่านัดต่อไปนั้นจะเป็นที่หัวของเธอ และก็ได้ถามคำถามเดิมอีกครั้งว่าเคทีนั้นเกิดที่ไหน ซึ่งครั้งนี้นั้นคำตอบที่เขาได้กลับเปลี่ยนไป เคที่ตอบกับเขาว่าเธอเกิดที่กรีนเบย์ วิสคอนซิน ลุยส์เสริมต่อไปอีกว่าเธอเติบโตมากับโบสถ์เป็นเด็กดี คุณแม่เป็นพยาบาล และถูกพ่อที่เป็นแพทย์ทิ้งไปหาเมียใหม่ที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ทำให้น้องสาวฝาแฝดของเธอผูกคอตาย ลุยส์บอกว่าเขารู้ว่าเธอรักน้องสาวมาก และทุกคนก็มีคนที่เขารัก เคที่ถามเขาว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ แต่ว่าลุยส์นั้นไม่ได้ตอบคำถามแต่ได้เล่าต่อว่าเธอได้กลับไปเรียนต่อที่มหาลัยจนจบ และก็ได้ถามเคที่ว่าเธอนั้นจบสาขาอะไรกันแน่ เคที่ตอบเขาไปว่าเธอเรียนพยาบาล ซึ่งคำตอบนั้นก็ไม่เหมือนกับตอนแรกที่เธอตอบ ลุยส์กลับมายังคำถามแรกว่าเธอชื่ออะไรกันแน่ เคที่ก็ยังยืนยันคำตอบเดิมของเธอว่าเธอชื่อเคที่ เคที่โนแลน ลุยส์ตอบกับเธอไปว่าชื่อของเธอจริงๆแล้วไม่ใช่เคที่ แต่ว่าชื่อนั้นเป็นชื่อของน้องสาวที่ตายไปแล้ว เธอเงียบไปสักพักใหญ่ๆ จนทำให้ลูอิสต้องยิงปืนขึ้นไปที่ฟ้าเพื่อให้เธอพูด คำตอบของเธอคือนาตาลีแอนสตีเฟน ลูอิสบอกกับเธอว่าตอนนี้เธอคงรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะยกเก้าอี้เหล็ก แล้วก็ได้เดินออกจากห้องไป หลังจากที่ลูอิสเดินออกจากห้องไป เหมือนกับเขาจะเสียใจมากๆ เกี่ยวกับคำตอบที่เขาได้ยินมาจากผู้หญิงคนนี้ ก่อนที่เขาจะกลับไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อดูคลิปเก่าๆของเขา เป็นคลิปที่เขากำลังเล่นอยู่กับลูกตัวน้อย เคที่ไม่ใช่สิ นาตาลีที่อยู่ในห้องก็ยังพยายามที่จะแกะเอาเศษกระเบื้องที่อยู่ที่พื้น แต่ก็ไม่สำเร็จ เธอได้พยายามติดต่อกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งโดยใช้โทรศัพท์ ในครั้งนี้นั้นเหมือนกับว่าจะมีสัญญาณ แต่ก็เป็นสัญญาณอ่อนๆนะครับ แต่ก็พอที่จะติดต่อกับตำรวจได้ ในระหว่างที่เธอพยายามอยู่นั้น ลูอิสที่ดูคลิปเขากับลูกน้อยอยู่ ก็ได้เอะใจถึงเรื่องโทรศัพท์ เพราะว่าในคลิปที่เขากำลังดูนั้น โทรศัพท์ของเขาก็ได้ดังขึ้นมาพอดี ทำให้เขารีบไปค้นกระเป๋าของนาตาลี และเมื่อเขาหาโทรศัพท์ไม่เจอ เขาก็ได้รีบหยิบปืนแล้ววิ่งไปที่ห้องลับทันที เขาได้ใช้ปืนขู่และแย่งเอาโทรศัพท์ของเธอมาทำลายทิ้ง ลุยส์ถามเธอต่อด้วยอารมณ์ที่ร้อนแรงว่า เธออยากจะให้มันจบแล้วใช่ไหม และยิงคำถามต่อไปทันทีว่า เธอทำงานที่โรงพยาบาลไหนกันแน่ นาตาลีให้คำตอบไปว่า โรงพยาบาลเซนต์แมรี่กรีนเบย์และได้ย้ายไปทำงานที่โรงพยาบาลออลแองเจิลชาร์ลสตัน ลุยส์ไม่รีรอ เขายิงคำถามต่อทันทีว่าในความดูแลของนาตาลีนั้น มีคนไข้กี่คนที่ตายโดยอธิบายหรือว่าหาสาเหตุไม่ได้ เธอถามกลับไปว่าคนไหนล่ะ ลุยส์ตอบไปทันทีว่า1ใน3ของคนที่ตายในชาร์ลสตันเป็นภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าอาลาน่าแมทธิวลูอิส เธอจำได้หรือเปล่า ใช่คนที่ทำให้คุณย้ายหนีหรือเปล่า เพราะว่ามีคนตายถึง3คนทำให้พยาบาลถูกตั้งข้อสงสัย นาตาลีบอกกับเขาว่าเรื่องนี้มันผ่านมาตั้ง4ปีแล้ว มีการตรวจสอบผ่านศาล พยาบาลทุกคนบริสุทธิ์ ลุยส์ถามต่อทันทีว่า แล้วทำไมนาตาลีถึงต้องย้ายหนี เธอให้คำตอบว่าก็เพราะว่าเรื่องนี้มันทำให้ชีวิตของเธอพัง แต่เธออยากจะเริ่มชีวิตใหม่ ลุยส์ถามเธอต่อว่า แล้วชีวิตของทั้ง3คนนั้นล่ะ เขาได้ตรวจดูเคส และพบว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เช่นแหวนแต่งงานของภรรยาของเขาที่หายไป ทั้งๆที่เธอไม่เคยถอด และก็ยังมีคนที่ตายเพราะไตล้มเหลว แต่ว่าก่อนหน้านั้น1เดือน เขายังผ่านการทำประกันสุขภาพ แต่ว่ากลับมาตายเพราะไตเสียโดยไม่ทราบสาเหตุ ลุยส์พูดต่อว่าภรรยาของเขาเมามาก ทั้งๆที่เธอไม่เคยเมาขนาดนั้นมาก่อน แถมในเลือดของเธอก็ยังเต็มไปด้วยสาร GHB ซึ่งเป็นส่วนผสมของยาเสียสาว นาตาลีบอกกับเขาไปว่าศาลตัดสินว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลเลย และเธอก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ลูอิสบอกกับเธอไปว่าเหตุผลที่นาตาลีอยู่ที่นี่นั้น ไม่ใช่เพราะว่าเขาคิดว่าเธอเป็นคนฆ่า แต่ว่าเขารู้ว่าเธอคือคนฆ่าแน่ๆ และเขาต้องการคำตอบว่าทำไมนาตาลีถึงทำแบบนั้น และถ้าเขาไม่ได้คำตอบที่ดีพอ เขาก็จะฆ่านาตาลีทิ้งเหมือนกัน เมื่อลูอิสพูดจบ เขาก็ได้เดินออกจากห้องไป ทิ้งความหนักใจไว้ที่นาตาลี และก็ได้เดินกลับไปดูคลิปเก่าๆอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ลูกสาวของเขาอายุครบ 5 ขวบพอดี และมันเป็นคลิปที่เขาถ่ายลูกสาวของเขา พร้อมกับภรรยาของเขาด้วย เขานั่งดูคลิปด้วยความเสียใจและความโกรธ เมื่อคลิปจบ เขาได้ลุกขึ้นด้วยความโมโห ถือปืนและเดินกลับเข้าไปที่ห้องลับ เขาเปิดประตูห้องเข้าไป และเอาปืนจ่อไปที่หัวของนาตาลี เธอได้แต่ขอร้องว่าอย่าฆ่าเธอเลย แต่เธอจะบอกเขาทุกๆอย่างที่เขาอยากรู้ เมื่อลูอิสได้ยินแบบนั้น ก็เหมือนว่าเขาจะใจเย็นลงเยอะ นาตาลีเริ่มเล่าถึงเรื่องต่างๆของเธอให้เขาฟัง เธอเล่าว่าเธอและน้องสาวโตมาในโบสถ์ซึ่งทำให้พวกเธอมีความสุขมาก แต่ว่าพ่อของเธอนั้นกลับไปมั่วสุมกับเพื่อนของน้องสาว จนทำให้แม่ของเธอที่รู้เรื่องนี้นั้นทนไม่ไหว และก็พูดกับพ่อไปตรงๆ พ่อของเธอก็ได้เก็บกระเป๋าและจากไป ทิ้งไว้แต่ความอับอายให้ครอบครัว ทุกคนในเมืองก็หยุดพูดคุยกับพวกเขา ไม่มีใครอยากที่จะสบตา พวกเธอกลายเป็นคนที่ไม่มีตัวตน เธอเล่าต่ออีกว่า พวกเธอนั้นเป็นคนดี แต่กลับถูกลงโทษโดยบาปของคุณพ่อ ลุยส์ถามเธอไปว่า แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับภรรยาของเขา นาตาลีเล่าต่อว่า เธอนั้นพยายามเรียนให้จบเพื่ออุทิศตัวเองให้กับน้องสาว และก็พยายามที่จะช่วยเหลือทุกคนในโรงพยาบาลที่เธอทำงาน จนทุกคนเริ่มไว้ใจเธอ และคนไข้ก็เริ่มเล่าเรื่องต่างๆให้เธอฟัง นาตาลีถามลุยส์ไปว่า รู้หรือเปล่าว่าหนึ่งใน3คนที่ตายนั้นมีเมียถึง2คน ส่วนอีกคนหนึ่งที่ตายนั้นก็ได้พยายามใส่ร้ายสามีของตัวเองว่าสามีของเธอทำร้ายร่างกายเธอ โดยการที่กระโดดลงมาจากตึก หลังจากที่โทรไปบอกตำรวจว่าสามีทุบตีเธอ เพราะว่าเธอนั้นหวังเพียงเงินที่จะได้จากการหย่า อีกคนก็คือภรรยาของลุยส์วันที่เธอเสียชีวิต เธอไม่ได้สวมแหวนแต่งงาน ซึ่งในวันนั้นเอง เธอได้ไปมีอะไรกับผู้ชายอีกคน เธอแต่งตัวมาจัดเต็ม แล้วก็เมาแออยู่ในบาร์โรงแรม ในตอนที่พบตัวเธอนั้นไม่มีบัตรอะไรสักอย่างติดตัว ตอนที่หมดสติอยู่ ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่เธอบอกว่าเธอจะไปงานเลี้ยงที่ทำงาน เมื่อลูอิสได้ยินแบบนั้น เขาก็แทบทนไม่ได้ บอกให้นาตาลีหยุดพูด แต่ว่านาตาลีก็ยังบอกอีกว่า เธอเห็นคนที่แอบไปเยี่ยมภรรยาของลูอิสที่โรงพยาบาลด้วย เป็นคนตัวใหญ่ สูงยาวเข่าดี หน้าตาหล่อ และพวกเขายังเล่าให้กับนาตาลีฟังอีกว่า พวกเขาแอบทำแบบนั้นกันมาตลอด เพราะว่าพวกเขานั้นห้ามตัวเองไม่ได้ นาตาลียังพูดต่ออีกว่าภรรยาของลูอิสนั้นเป็นคนบาป เป็นผู้หญิงโสเภณี แล้วก็ยังถามลูอิสกลับอีกว่า แล้วตอนนี้ใครกันแน่ที่ผิด ลูอิส นาตาลี หรือว่าภรรยาของลูอิสกันแน่ นาตาลีก็ได้สารภาพว่าเธอนั้นเป็นคนลงมือฆ่าภรรยาของลูอิสเอง เมื่อลูอิสได้ยินแบบนั้น ลูอิสไม่ได้ทำอะไรนาตาลี แต่กลับออกมาดูคลิปเก่าๆที่เขาเคยถ่ายไว้ จนไปเจอเข้ากับคลิปคลิปหนึ่งที่ทำให้เขาต้องวนดูอยู่หลายรอบ เพราะว่าในคลิปนั้นในระหว่างที่เขากำลังถ่ายวิดีโอของภรรยาของเขาอยู่ ก็ได้มีคนโทรเข้ามาที่มือถือของภรรยาของเขาพอดี แต่ว่าเธอก็ได้รีบตัดสายไป ซึ่งสีหน้าของเธอในตอนนั้นมันฟ้องว่าคนที่โทรมานั้นเป็นสายที่ไม่พึงประสงค์เมื่อลูอิสเห็นแบบนั้นแล้วมันก็ทำให้เขาโกรธและเสียใจมากเขาทำลายข้าวของทุกอย่างในบ้านขับรถออกไปที่ไหนสักแห่งและทิ้งนาตาลีไว้ในห้องลับคนเดียวในระหว่างที่ลูอิสขับรถออกไปนาตาลีได้เหลือบไปเห็นโทรศัพท์ที่พังแล้วและก็ได้หยิบเอาเศษโทรศัพท์ที่แตกมางัดเอาเศษกระเบื้องที่เธอพยายามงัดมาตลอดจนในที่สุดเธอก็งัดเอามันออกมาจนได้และในตอนนั้นเองที่ลูอิสได้ออกไปดูทะเลชมวิวและคิดถึงเรื่องต่างๆที่อยู่ในหัวจู่ๆก็มีรถตำรวจขับตามมาจอดใกล้ๆเขามาสอบถามว่าเขามาชมวิวเหรอแล้วก็ขอดูใบขับขี่ของลูอิสและตรวจรถเขาได้เปิดท้ายรถให้ตำรวจดูพบว่ามีรองเท้าผู้หญิงกับผ้าพันคออยู่ที่ท้ายรถพอตำรวจถามเขาว่าทั้งหมดเป็นของลูอิสหรือเปล่าลูอิสก็ตอบไปว่าของทั้งหมดมันเป็นของภรรยาของเขาซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นของนาตาลีที่ถูกจับตัวมาต่างหากแต่ว่าตำรวจก็ไม่ได้เอะใจอะไรเมื่อตำรวจไปแล้วเขากลับเข้าไปหานาตาลีอีกครั้งและถามเธอไปว่าแล้วเขาจะบอกลูกเขายังไงถ้าเกิดว่าลูกถามว่าแม่หายไปไหนและเขายังบอกกับนาตาลีว่าเธอไม่มีสิทธิ์มาพรากภรรยาของเขาไปก่อนที่เขาจะพูดคุยกับเธอแถมยังบอกให้นาตาลีนั้นมอบตัวซะนาตาลีที่แอบถือเอาเศษกระเบื้องอยู่ในมือไว้ข้างหลังก็ได้เอาเศษกระเบื้องอันนั้นมาแทงเข้าที่ไหล่ซ้ายของลูอิสและก็ได้ตอบไปว่าเธอไม่มีทางจะมอบตัวอย่างแน่นอนและยังย้ำอีกว่าชื่อของเธอนั้นชื่อว่าเคทีและชีวิตของเธอก็มีความสุขดีอยู่แล้วทำไมต้องให้มันพังไปอีกก่อนที่จะต่อยเข้าไปที่แผลอีกครั้งหนึ่งนาตาลีวิ่งออกไปหาปืนแต่เธอก็หาไม่เจอและได้วิ่งเข้าไปเอามีดในครัวมาจนได้เพื่อหวังที่จะฆ่าลูอิสเพื่อปิดปากเรื่องทุกอย่างเมื่อเธอกลับเข้าไปในห้องลูอิสที่ได้แอบออกมาอยู่ข้างนอกก่อนแล้วก็ได้พยายามที่จะปิดประตูเพื่อขังเธอแต่ด้วยความที่ไหวพริบดีเธอได้ยื่นมือออกมาข้างหนึ่งจับหน้าของลูอิสเอาไว้ทำให้ลูอิสต้องตัดสินใจปล่อยมือจากประตูและวิ่งไปเอาปืนของเขาเขาหยิบปืนขึ้นมาไม่ทันที่จะยิงนาตาลีก็ได้วิ่งไปเตะปืนที่มือของเขาทำให้ปืนนั้นลอยไปไกลนาตาลีพยายามที่จะใช้มีดฟันลูอิสแต่เขาก็หลบได้และต่อยเธอทำให้มีดหลุดมือของเธอไปเขารีบเดินไปหยิบปืนแต่นาตาลีก็วิ่งไปตะครุบเขาไว้และก็แย่งปืนไปได้ในระหว่างที่เธอกำลังใช้ปืนจ่อไปที่ลูอิสอยู่นั้นก็ได้มีคนเปิดประตูเข้ามาในบ้านซึ่งคนนั้นก็คืออลานดราและลูกสาวของลูอิสนาตาลียิงไปที่อลานดราทันทีทำให้อลานดราลงไปนอนกับพื้นก่อนที่จะหันปืนกลับมาที่ลูอิสลูอิสที่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องค่อยๆถอยกลับไปนาตาลีได้จับเอาลูกสาวของลูอิสไปเป็นตัวประกันและก็บอกให้ลูอิสถอยไปไกลๆและยังพูดอีกว่าทำไมต้องมาทำให้เรื่องมันยุ่งยากขนาดนี้ด้วยเพราะว่าตอนแรกชีวิตของเธอก็ดีอยู่แล้วลูอิสได้แต่ขอร้องเธอว่าเธออย่าทำอะไรเลยเพราะว่าลูกสาวของเขาไม่ผิดนาตาลีก็ตอบไปว่าลูกสาวของคุณก็ไม่ผิดคุณก็ไม่ผิดและฉันเองก็ไม่ผิดพร้อมกับเอาปืนไปจ่อหัวลูกสาวของลูอิสลูอิสพยายามที่จะขอร้องให้เธออย่าฆ่าลูกสาวของเขาแต่นาตาลีก็ตอบไปว่าคุณเชื่อจริงๆเหรอว่าลูกสาวคนนี้เป็นลูกของคุณเพราะว่าคุณนั้นโดนทรยศมาตลอดแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันก็จบได้แบบเดียวเท่านั้นเพราะว่าเธอได้เรียกตำรวจไปแล้วลูอิสตอบกลับไปว่าทุกอย่างในบ้านนี้ถูกบันทึกไว้ทั้งหมดยังไงเธอก็ไม่รอดช่วงเวลาที่นาตาลีกำลังตกใจกับคำพูดของลูอิสอยู่นั้นลูกสาวของลูอิสก็ได้กัดไปที่แขนของนาตาลีและก็ได้วิ่งหนีไปลูอิสที่เห็นจังหวะดีก็ได้วิ่งไปรวบตัวของเธอเอาไว้ทันก่อนที่เขาจะโดนยิงเขาได้ใช้มือขวาของเธอบีบคอเธอไว้และก็ใช้มือซ้ายล็อกมือข้างที่มีปืนเอาไว้เมื่อนาตาลีอ่อนแรงลงลูอิสก็ได้หยิบเอาปืนจากมือของเธอมา แล้วก็ได้พยายามเรียกหาลูกสาวของเขา นาตาลีที่ยังไม่หมดแรงก็พยายามลุกขึ้นมาและวิ่งใส่ลุยส์แต่ครั้งนี้นั้นลุยส์ก็ได้ยิงใส่นาตาลีแบบไม่ลังเลทำให้นาตาลีลงไปนอนนิ่งอยู่กับพื้นลุยส์รีบไปพาตัวลูกสาวที่นั่งแอบอยู่ในห้องไปขึ้นรถแต่ก่อนที่จะไปเขาได้ถอดเอา USB ที่บันทึกทุกอย่างไว้ไปกับเขาด้วยก่อนที่จะออกจากบ้านไปลูกสาวของลุยส์ได้สังเกตเห็นว่านาตาลีนั้นไม่ได้นอนอยู่ที่พื้นแล้วและก็ได้บอกกับพ่อของเธอลุยส์ที่เห็นท่าไม่ดีเลยพยายามรีบพาลูกสาวไปขึ้นรถเขาได้วางปืนไว้ที่หลังคารถและก็ได้เอื้อมไปคาดเข็มขัดให้ลูกสาวก่อนและบอกให้ลูกสาวของเขารออยู่ในนี้เมื่อเขาหันหลังกลับมานอกรถพบว่านาตาลีนั้นยืนถือปืนจ่อหัวเขาไว้อยู่แล้วและเธอก็ได้ลั่นไกในทันทีแต่ด้วยความโชคดีกระสุนดันหมดพอดียังจำตอนต้นเรื่องได้ไหมครับที่กระสุนในปืนมันหายไปลูกหนึ่งและด้วยเหตุนี้มันก็ทำให้ลุยส์รอดชีวิตมาได้ลุยส์ได้ผลักตัวเธอออกแล้วก็ได้เหวี่ยงตัวเธอข้ามรถไปลูกสาวของลุยส์ที่นั่งอยู่ในรถด้วยความตกใจก็ได้รีบลงจากรถและก็ได้วิ่งหนีไปซ่อนตัวก่อนนาตาลีใช้มีดที่เธอหยิบมาด้วยแทงเข้าที่ขาซ้ายของลุยส์แถมฟาดหัวเขาด้วยก้อนอิฐที่วางอยู่ตรงนั้นพอดีพร้อมกับหยิบเอาพลั่วสามง่ามขึ้นมาก่อนที่จะเหยียบไปที่แผลเดิมข้างซ้ายของลุยส์แล้วก็ทิ่มเขาสุดแรงด้วยพลั่วสามง่ามลุยส์ได้จับเอาพลั่วสามง่ามเอาไว้ทันและก็ได้กระแทกตัวเธอกลับไปด้วยพลั่วนั้นทำให้นาตาลีนั้นเสียหลักไปปัดเอาไม้ค้ำประตูลานจอดรถออกแล้วก็ทำให้ประตูลานจอดรถนั้นหล่นลงมาทับตัวเธอเต็มๆก็ไม่รู้ว่าตายหรือว่าหมดสติเฉยๆนะครับแต่ว่านาตาลีนั้นได้นอนแน่นิ่งไปเลยเมื่อเห็นแบบนั้นแล้วลุยส์ก็ได้รีบเรียกหาลูกสาวของเขาและทั้งสองก็ได้กลับมากอดกันอยู่ตรงนั้นและไม่นานนักตำรวจก็เข้ามาตามที่นาตาลีได้โทรเรียกไว้ก่อนหน้านี้ผมก็คิดว่ามันมีแต่หนังไทยนะครับที่ตำรวจมันมาช้าขนาดนี้ได้และหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างใครกันแน่เป็นคนที่ผิดนาตาลีลุยส์หรือว่าภรรยาของลุยส์เขียนคำตอบของคุณไว้ด้านล่างในช่องคอมเมนต์หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5 เต็ม 10 คะแนนและได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป 67% ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคนนั้นคิดยังไงบ้างถ้าหากว่าคลิปนี้มีเนื้อหาที่ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 19 ไลค์กด Subscribe กดแชร์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับและในตอนนี้ทางช่องของเราก็มีเพจ Facebook อย่างเป็นทางการแล้วและถ้าหากว่าท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก็สามารถกดเข้าไปตามลิงก์ได้ที่ผมทิ้งไว้ใน description ได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ